ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในเดือน พฤษภาคม 2567 นะคะชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎชาวกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงนะคะมาชมกันค่ะนะเริ่มจากตำแหน่งตัวตนเลยนะคะ มาคู่นะคะไม่ได้มาเดี่ยวนะในตำแหน่งตัวตนได้ไพ่2ถ้วยแสดงว่าอะไรนะใครที่กำลังโสดอยู่ตอนนี้นะมีแววจะไม่โสดนะจ๊ะนะคุณจะเสียความโสดนะ <laughs> หรือคุณจะสูญเสียความโสดไปนะคะ เพราะว่าคู่แท้ของคุณมาแล้วนะคะสองถ้วยคือความ เกื้อกูลกันนะคู่แท้ที่เข้ามาเกื้อหนุนดวงคุณนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ใบที่2 The Death ค่ะ The Death คุณอาจจะยังไม่เดทนะคะแต่ระวังไว้หน่อยก็ดีนะไปทำบุญบริจาคโลงศพหน่อยนะคะมันหมายถึงคุณจะมี เกณฑ์ได้จบจากเรื่องราวเก่าๆความรักเก่านะนี่ใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณมามีรักซ้อนมีเกณฑ์จะจบความสัมพันธ์ กับคู่ของคุณนะคะThe Death มาในตำแหน่งไพ่ขยายตัวตนด้วยนะระวังเนาะระวังชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงนะคะชาวกรกฎ นะคะ ใบที่3ได้ไพ่ The Devil ค่ะ นะอันเนี้ยไพ่เตือนนะคะอย่าไปลุ่มหลงมัวเมาอบายมุขนะคะหรือดูให้ดีนะคนที่เข้ามาแอบแฝงนะคนที่เข้ามาแอบแฝงยุแยงตะแคงรั่วหรือตัวคุณ อย่าไปลุ่มหลงมัวเมากับการพนันนะสิ่งอะไรที่มันเป็นอบายมุขนะหรือในที่อโคจรนะคะ ก็งดเว้นการไปนะบางทีคุณอาจจะไปเจอคู่ของคุณในที่อโคจรก็ได้ศีลเสมอกันก็เลยไปเจอกันนะคะ <laughs> นะ แต่ถ้าถามว่า คู่คนเนี้ย เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง support คุณนะ ถึงแม้ว่า ในตัวของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่จะไม่ค่อยขาวสะอาดเท่าไหร่หรอกออกจากลักษณะสีเทาๆนะคะแต่เขาก็จริงใจกับคุณนะ ตำแหน่งคนรักคู่ครองถ้ามีอยู่แล้วนะระวังมีเกณฑ์หงุดหงิดใจใส่กันทะเลาะกันนะคะ หรือคุณได้แฟนที่เด็กกว่านะและเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจ สำหรับกรณีคนที่มีคู่แล้วนะหรือคนที่มีเข้าใหม่ คนที่เข้ามาใหม่ก็ตามนะคะอดีตที่ผ่านมาได้ไพ่เก้าไม้เท้าเบื่องานออกจากงานหรือเบื่อความสัมพันธ์เดิมๆออกจากความสัมพันธ์เดิมๆก็ได้นะคะเพราะว่าชาวกรกฎเนี่ยเหมือนจะมีเกณฑ์เบื่อคนรักเบื่อคู่ที่อยู่กันมานานนะคะเนี่ยแล้วก็มีเกณฑ์จะจบกันนะคะสำหรับบางคนเลยนะคะ และก็ในอนาคตอันใกล้นะคะไพ่ใบนี้ จะต้องได้ไปข้องเกี่ยวกับทางการ เซ็นเอกสารสัญญาอะไรขึ้นอำเภอหย่าหรือเปล่าเนี่ยน่าจะหย่านะชาวกรกฎลัคนากรกฎราศีกรกฎนะคะ และจะมีการเริ่มต้นใหม่ในใจคุณไม่อยู่แล้วเนี่ยเห็นป่ะไพ่การเริ่มต้นใหม่นะอยากเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆแล้วนะคนเก่ามันขึ้นสนิมนะคนเก่ามันขึ้นสนิมอยากจะเริ่มใหม่นะคะพอเริ่มใหม่จะเป็นไงได้ค่าสินสอดใหม่จ้า10 เหรียญจ้า <laughs> นะแม่หมอคนนี้ทายไม่เหมือนเพื่อนบ้านเขาบอกนะ10 เหรียญนะจ๊ะนี่นะ แต่งใหม่อีกรอบนะคะชาวกรกฎลัคนากรกฎสำหรับคนโสดมันคือการแต่งครั้งแรกของคุณนั่นแหละแต่ที่ผ่านมาอาจจะเป็นแค่คนคบคนคุยนะแต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะมาพบมาถูกใจคนใหม่นะและมีเกณฑ์จะได้ผูกแขนใหม่ค่ะ นะคะ ไพ่ในตำแหน่ง สิ่งที่มุ่งหวังเนี่ยนะคะ การเริ่มใหม่ของคุณน่ะก็ต้องหยุดความสัมพันธ์กับคนเก่านะคะหรือหยุดคิดก่อนนะคะว่าสิ่งที่คุณเลือกมาเนี่ยมันใช่หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตำแหน่ง และถ้าเป็นในด้านสุขภาพนะคะระวังไม่สบายนะ ตำแหน่งอนาคตนั้นไกลนะไพ่สองเหรียญนะเงินเข้ามือสองไม้สองมือแต่ก็เหมือนเงินผ่านมือนะคะเหมือนเงินผ่านมือเดี๋ยวก็จะผ่านไปผ่านมาผ่านไปอยู่แค่นั้นนะคะ ไพ่ในตำแหน่งขยายคู่ครองคนรักค่ะ นะคะได้ไพ่สี่ไม้เท้านะคะคิดจะปลูกบ้านคิดจะสร้างเรือนหอบางท่านมีบ้านอยู่แล้วนะอยากจะทำบุญบ้าน นะหรือบางท่าน อยากได้บ้านใหม่นะคะมีโครงการจะกู้ซื้อบ้านเนี่ยต้องไปเซ็นเอกสารสัญญาอะไรต่างๆนี่แหละนะเกี่ยวกับการซื้อบ้านนะที่ซื้อบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ นะหรือบางท่านก็อาจจะทำนายหน้าค้าที่ดินด้วยนะคะอันนี้เป็นการริเริ่มที่ดีนะแต่ว่าจะทำอะไรต่างๆต้องใจเย็นๆนะอย่างหงุดหงิดนะอย่างหงุดหงิดกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นถามว่าชาวกรกฎ เดือนนี้ดวงดีไหม ดีนะคะเด่นในเรื่องของความรักนะและการริเริ่มอะไรใหม่ๆนะริเริ่มรักใหม่ก็จะได้รักใหม่ถ้าริเริ่มเรื่องการ อยากจะปลูกบ้านใหม่นะมีเกณฑ์ที่คุณจะกู้ ผ่านกู้สำเร็จเหมือนกันนะมีดวงได้ไปติดต่อ กับ ราชการเจ้าหน้าที่นะคะกรมที่ดินนะกรมที่ดินหรือว่าธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะคะดวงจะไปลักษณะนั้นนะคะเด่นสองเรื่องนะเรื่องความรักกะเรื่องการเนี่ยแหละ นะเรื่องการเงินนะคะ สุขภาพของชาวราศีกรกฎนะให้ระวังนะอุบัติเหตุจากการเดินทางนะยามค่ำคืนยามวิกาลอย่าออกไปไหนนะช่วงนี้นะคะและในที่อโคจรอย่าไปเลยนะเพราะที่นั้นมันจะมีคนเมาด้วยนะไม่เฉพาะการขับรถขับลาอย่างเดียวนะคะและก็ระวังนิดนึงใครที่มีคู่แล้วนะก็ ศีลธรรมนะคะถ้ายึดมั่นถือมั่นได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณค่ะนะคะ มาดูในเรื่องของไพ่ธาตุนะคะมีไพ่ธาตุลมธาตุไฟนะธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำมีครบทุกธาตุเลยนะดินน้ำลมไฟนะ นะ เลขหน้าไพ่ เลขหน้าไพ่11 10 13 15 24 129และ22ค่ะ นะ ขอบคุณชาวลัคนาและราศีกรกฎและทุกราศีที่เข้ามาฟังนะคะขอบคุณมากๆเลยนะใครที่ไม่ลำบากเกินไปฝากกดไลค์หน่อยนะคะกดติดตามนะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะและถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะอย่าลืมนะพี่นานาจะเขียนตัวหนังสือไว้ให้นะ ID Line 4399NA นะคะและเบอร์โทร 0848646949 นะคะสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ